แม่หนูมานี่มานี่มานี่นี่มาดูผักผลไม้ของป้านี่เป็นยังไงบ้างสวยใช่ไหมเหมาหมดนี่สามร้อยพอเอาไหม ฉันเป็นคนหนึ่งค่ะที่เชื่อว่าถ้าเรารักใครเนี่ยแค่คำพูดนั้นไม่พอหรอกค่ะ เราต้องดูแลเขาด้วยและวิธีที่ฉันเลือกก็คือการทำอาหารให้เขากินค่ะ นี่ล้างเสร็จแล้วไป ไปทำอาหารกันเถอะ หยุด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 ให้หมดเลย คุณคิดว่าวิธีที่คุณเอาน้ำเปล่าเนี่ยล้างผักแล้วก็ผลไม้จะทำให้ผลไม้มันสะอาดจริงหรอคุณรู้ไหมว่าในผักเนี่ยมันซ่อนอะไรไว้บ้างไข่พยาธิเชื้อโรค แบคทีเรียคุณไม่เห็นของพวกนี้ก็เลยคิดว่ามันไม่มีอยู่จริงหรอ ใช้นี่ กิฟฟารีนผลิตภัณฑ์ล้างผักและผลไม้เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูสามขั้นตอนง่ายๆเทแช่แล้วก็ชะขั้นแรกเท ผสมสองช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตร แล้วก็คนพอนะ ไม่ต้องทำให้เกิดฟอง หลังจากนั้นเอาผักลงไปแช่ แช่ไว้ห้านาทีขั้นตอนสุดท้ายก็คือการชะ เราจะใช้แรงมือของเรากับแรงน้ำเนี่ยในการชะสิ่งสกปรกทั้งหมดออกไปวิธีทำนะก็คือการให้น้ำไหลผ่านขยี้ ล้างให้สะอาดเป็นเวลาสามสิบวินาที แต่ทำไมต้องเป็นผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนเพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้มีสารทำความสะอาดที่สกัดจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสารสกัดจากมะพร้าวปาล์มข้าวโพดแล้วก็ข้าวสาลีที่สำคัญเลยนะก็คือไม่ทำให้รสชาติกลิ่นแล้วก็สีของผักผลไม้เนี่ยเปลี่ยนไปเลยอันนี้ราคาเท่าไหร่ห้าร้อยมิลลิลิตร สามร้อยบาท ทำไมต้องเป็นแบรนด์นี้หรอเพราะว่าคุณหมอเขาได้มาลองสาธิตให้ดูแล้วจะเห็นว่ามันมีคราบออกมาเยอะมากแค่ไหนเชื่อได้แน่นอนเพื่อความง่ายเพื่อความสะดวกเพื่อคุณและคนที่คุณรักกิฟฟารีนผลิตภัณฑ์ล้างผักและผลไม้